สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับวันนี้ลุงดำก็พามาดูไอ้โง่หรือคอนโดนะครับ ตอนนี้คอนโดนี่ใหญ่มากเลยครับนี่ ดูห่วงอยู่ประมาณสัก อันนี้อยู่ประมาณสัก15ห่วงนะครับ คอนโดใหญ่อยู่ในน้ำนะครับ ประมาณในสูงประมาณเมตรครึ่งครับความสูงของมันนะครับ ลุงดำก็ดูประมาณเมตรครึ่งมีประมาณ15ห่วง15ห่วงหรือ20ห่วงนะครับลงไปในคลองน้ำฝั่ง คอนโดใหญ่นะครับ นี่กว้างนี่ ตอนนี้น้ำยุบนะครับน้ำยุบพอไอ้ เขื่อนข้างบนนี่เขากำลังสร้างเขื่อนใหม่ รอบนี้ก็น้ำแห้งนะครับเขาปิดกำลังเขาเรียกฝายยางที่ฝั่งนู้นน่ะแห้ง ฝายยางตรงนู้นน่ะมัน ฝายยางฝั่งนู้นน่ะมันแตก นะครับ เขื่อนฝายยางแต่นี่ก็เลยใช้เขื่อนในตัวนี้อยู่นะครับ ตอนนี้ลุงดำก็มาแอบดูเขา นะครับรอบฝั่งนู้นก็ ยกขึ้นแล้วน้ำแห้งนุ่นรอบ นะครับรอบนึงก็เหมือนกัน สองอันแล้วก็นี่อันหนึ่ง นะครับมันแห้งอยู่ฝั่งนี้นี่ครับ นะครับตอนนี้ก็ลอกขึ้น ตอนนี้น้ำแห้งที่เราเห็น ที่เป็นอะไรนะที่เป็นขวดน้ำลอยเนี่ยเขาวางตะข่ายครับ วางตะข่ายเต็มตะข่ายตรงนี้เขาเล่นปลาใหญ่ประมาณ5 เซน5 เซนนะครับประมาณ5 เซนลึกประมาณสัก50 ตาอะไร นะครับ ตอนนี้ก็หา ตอนนี้ลุงดำก็จะแอบมาดู ว่าเขาได้ปลาไหม ตอนนี้ก็ไม่กล้าลงไปเดี๋ยวเจ้าของก็จะเตะเอา <laughs> นี่ใหญ่นะครับใหญ่มากๆเลย คอนโดเนี่ย แอบไปดูเดินไปดูใกล้ๆหน่อย นะครับ นะครับ ความกว้างฐานมันประมาณสัก เมตรหนึ่ง แล้วความสูงประมาณเมตรครึ่งนะครับคอนโดตัวนี้ มีอยู่ประมาณสัก ดูแล้วประมาณ20ห่วงนะครับ20ห่วงลงไปข้างล่างนะครับลงไปแล้วเขาปักอยู่ใต้น้ำก็มีครับ ลงไปใต้น้ำมันปลาติดตะข่ายร้องปุ๊บปุ๊บปุ๊บใหญ่เลย นะครับ นะครับตอนนี้ก็แห้งแล้วครับ ส่วนมากหอย อยู่ข้างตลิ่งเป็นพวกหอยนั่น หอยพวกหอยเกี่ยวกับ ไอ้พวกหอย พวกหอยขวานนะเยอะดีแล้วก็หอยเชอรี่ก็เยอะแต่ส่วนมากเขาไม่ค่อยกินหอยเชอรี่ครับเขาจะกินหอย ขวาน ตอนนี้ลุงดำก็ไม่รู้ว่าเขาเอานี่ทำอะไรนะ นี่ เขาดักอะไรอยู่ไม่รู้ นะครับตอนนี้คลองยาวไปนู้น ตอนนี้ก็แห้งแล้วนะอ๋อ รอบที่ตั้งนี้ก็ขึ้นมาน้ำแล้วครับ ตอนนี้ลุงดำก็ไม่ใช่3อันนะครับ อันนี้ก็ดูอย่าเลยขยายดูนะครับ นี่1อัน2อัน สามอันนะนี่สามอันนะนี่ สี่อันต้นไม้ฝั่งนี้สี่อันนะครับรอบที่ขึ้นมา คอนโดใหญ่เลยฝั่งนี้ นะครับนี่ปลายนี่หางมันจมน้ำอยู่นะครับนะ หางมันจมน้ำอยู่ เขาเรียกไอ้ที่เราเห็น อยู่ฝั่งนี้นะครับที่ลุงดำบอกว่า เห็นอยู่ฝั่งไอ้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาไว้ให้ปลาหายใจ นะครับดักไว้10 วัน5 วัน หลายๆวันก็ได้ครับ และที่เขาปกตรงนั้นนะผักตบชวาปกนั้นเขาไม่ให้ปลามันร้อนตายนะครับ และปลาไว้หายใจเนี่ย พอมันร้อนมากๆก็ลงไปในน้ำตรงนั้น นะครับ คอนโด ใหญ่ นะครับถือว่าเป็นคอนโดใหญ่ ดีไม่ดีอาจจะทะลุแม่น้ำนี่ก็ได้ครับ เพราะตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่า ไอ้ที่มันอยู่ตรงนั้นมันลึกไปแค่ไหนเพราะเราไม่ได้ลงไปดูนะครับ บางทีอาจจะไปหลักก็ได้ เรามองเห็นนะครับ คอนโดข้ามแม่น้ำนะครับตอนนี้แต่เราไม่รู้ว่าไปไหน แต่ที่ลุงดำแลเห็นประมาณสัก20 พวง นะครับ อยู่ฝั่งนี้ประมาณ20 พวง แต่ยังว่าแหละ แอบดูของคนอื่นเขา นะครับ สมัยก่อนในตรงฝั่งตรงที่เราเนี้ยปลาตรงนี้มันเยอะนะครับเพราะ มันเป็นแม่น้ำธรรมชาตินะครับรอบฝั่งนู้นก็อยู่อีกรอบนึงก็ลง นะครับเป็นแม่น้ำธรรมชาติ อาหารมันก็อุดมสมบูรณ์ดีมันไหลมาจากเมืองกาญนะ พอเวลาฝนตกน้ำพวก ไอ้ข้างๆมันก็ไหลลงมาและแร่ธาตุมันก็เยอะนะครับ แร่ธาตุก็เยอะปลาก็อุดมสมบูรณ์ นะครับ ปลาก็อุดมสมบูรณ์แต่ทีนี้พวกนี้นะ พวกปลาอุดมสมบูรณ์เพราะไหลมามันเป็นแม่น้ำไหล ถ้าแม่น้ำนิ่งนี่ครับ แม่น้ำนิ่งมันก็ จะเน่าบ่อย ถ้าน้ำไหลเอื่อยๆมันก็ จะไม่เน่าน้ำใสมันจะเปลี่ยนมาเรื่อย เปลี่ยนไหลมาเรื่อย นี่นะเปลี่ยนไหลมาเรื่อย ไหลไปไหลไปเปลี่ยนกันไปไหลไปฝั่งนี้ก็นู้น วันนั้นเขาก็บางคนเขาก็ลงตะข่าย ถ้าขวดน้ำใหญ่ๆแล้วก็สังเกตได้เลยขวดน้ำใหญ่ฝั่งนู้น ส่วนมากก็ลงประมาณ10 เซน นะตะข่าย10 เซนลงไป ถ้าขวดน้ำเล็กๆประมาณสักนี่ขวดน้ำเล็กๆเนี่ย ไอ้นี่ประมาณ7 เซน5 เซนนะครับ นี่แหละความที่เขาบอกว่าสังเกตขวด ถ้าขวดน้ำใหญ่ก็ ตะข่ายใหญ่ถ้าขวดน้ำเล็กก็ตะข่ายเล็กนะครับในการสังเกตในการหาปลา นะครับ เดี๋ยววันนี้ แค่นี้นะครับ ลุงดำพามาดูคอนโดนะครับ คอนโดใหญ่ ไม่รู้หางมันจะข้ามน้ำฝั่งนี้หรือเปล่านะ คอนโดใหญ่ ความกว้างประมาณ 1 เมตรนะครับ สูงประมาณเมตรครึ่งนะครับ คอนโดตัวนี้ครับ ไม่มีกางใบไม่มีนะครับ ไม่มี มีคอนโดธรรมดาครับ แค่นี้นะครับ จากลุงดำครับ สวัสดีครับ